อืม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  อืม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  stream ได้สักที ทำไมมันกลับมา stream YouTube วะ เอ้ย stream เฟซ อือหือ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  ทำไมมันกลับมา stream เฟซ ใครเชิญวะ นุกกี้ เอ็กไอ อืม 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 เปกาซุส บี ที เอส เหรอทุกคน กุ๊กแก ตุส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 ยาดูเตย อืม เขียนอุ้ยอะ อืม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  เดี๋ยวไปรหัสรองก่อน ออกรหัสรอง อืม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  ว้าวเตย stream ขอบคุณ <laughs> อย่างชอบเลย โอ้หนูเพิ่ง stream ครั้งแรกนะเนี่ย เพิ่ง stream ครั้งแรกเนี่ยหนูมารหัสรอง มารับของเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวก็ออก คือไม่มีอะไรทำไง สตรีมอ๋อใน YouTube โอเค เดี๋ยววันหลังมาสตรีมใหม่ เข้ารหัสลองเลย รหัสหลังไม่รู้จะทำอะไร ช่วงนี้จน <laughs> รหัสลองไม่มีอะไรเพิ่งตื่นอ่ะเดี๋ยว โอเคครับ รหัสรหัสรองอย่างจน สกินอาวุธเหรอ รหัสรองอย่างจนน่ะเออ ตุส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  ไป ตอนนี้กำลังกินขนมอยู่เดี๋ยวไปกินให้หมดก่อนเดี๋ยวมาเล่น เอ้ย สตรีมครั้งแรกมันก็จะกระตุกหน่อยนะ โอ้ย แป๊บหนึ่ง แน่ โอเคมาแล้ว แลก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  แลก อย่างชอบเลย ล้มแล้วไง อืมแลก โอ้ย ดูก่อนว่ามีใครมาเม้นยัง สั่งของไปยังไม่มาเลยว่าจะทำคลิปแกะพัสดุอะ เดี๋ยวดูก่อน จะฉลองแปดสิบซับ ด้วย โอ้เจียงไม่ได้ด้วยอะ โทรศัพท์ค้างแล้วตอนนี้ <laughs> โทรศัพท์ค้างมากบอกเลย ดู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  พี เอส ปลอมว่ะ